โอเคครับเอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gola Game นะฮะวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะกับเกม Slam Dunk Mobile นะฮะโอเคไม่ได้ ลงคลิปมานานเลยเนาะโอ้โหทุกคนที่ดูอาจจะคิดถึงนะวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะฮะกับกิจกรรมใหม่นะกิจกรรมบ่อปลานะที่เพิ่งเข้าไปเมื่อวานสดๆร้อนๆนะฮะก็จะเรียกว่ากิจกรรมบ่อปลาหรือบ่อเกลือก็ไม่รู้นะที่เกมที่ป่าเลยนะก็จะมาพร้อมกับของใหม่นะอยู่2อย่างนะเว้ยที่ทุกคนเห็นนะก็คือรูนลอยตัวเก็บบอลนะฮะที่คนเห็นอยู่ที่หน้าจอนะแล้วก็ชุดฝึกซ้อมโอดานะฮะเบอร์12นะฮะโอ้โหอย่างจ้าบนะใครที่เล่นโอดานะฮะ skin นี้ไม่ควรพลาดเลยบอกเลยว่าเท่แล้วก็มีมาอีก2อย่างนะที่มากับ ของใหญ่ๆนะก็คือรูนสวิงแมนนะอันนี้สุดยอดเลยฮะรูนที่ตัวเล่นได้ในทุกตำแหน่งอ่ะต้องมีเว้ยรูนเนี้ย คือจะลุกจะรับได้หมดเลยแล้วก็เสื้อกล้ามอัจฉริยะสีดำนะของซากุระงิหัวโล้นนะฮะโอ้โหถ้าใครอยากได้นะเล่นได้เลยนะฮะบ่อปลานะฮะวงเล็บบ่อเกลือนะ ไอ้เหี้ยอย่างเค็มโอเคนะเพื่อเป็นการรอช้านะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะตกได้ปลาตัวใหญ่หรือว่าเกลือก้อนโตนะฮะโอ้โหเพื่อเป็นการรอช้าไปดูพร้อมกันเลยครับไป มาแล้วนะฮะสำหรับเติม ID นี้ไปนะเติมไปทั้งหมด 2,000 คูปองด้วยกันนะฮะก็จัดไปเลยนะฮะสำหรับเบ็ดปลา10 อันนะมาซื้อได้วันละ10 อันเท่านั้นนะมันจะตกเบ็ดอันละ20คูปองเนาะก็ได้มา10 อันในราคา200ปองเนาะก็ตกไปเลยนะฮะรัวๆรัวๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเร่งไปที่อนาคตเลยนะฮะ เราได้ไซส์ S มาทั้งหมด7ตัวนะฮะเราได้ชิปบ่อปลา15 อันนะโอ้โหได้เฮียเลยแล้วก็ไซส์ M นะฮะได้มาทั้งหมด3อันนะฮะจัดมาเลยอันแรกนะบัตรแดง5อันโอ้โหหยิบ skin จะดีหนึ่งอันโคตรเจ๋งแล้วก็บัตรฟ้าอีก5อันนะฮะโอ้ โหดูดิได้ skin แบบสวยๆทั้งนั้นเลยที่แบบใครยังไม่ได้ผมแนะนำนะ skin ของเรียวตะแล้วก็ skin ของมากินะบอกเลยว่าแพงและหายากส่วน skin อื่นมันหาได้จาก Battle Pass นะก็ไม่รอช้านะก็จัดไปอีก10เบ็ดตกปลานะแต่ครั้งนี้ก็เบ็ดตกปลาละ30คูปองเนาะก็ใช้ทั้งหมด300ปองเนาะ ก็จัดไปเลยนะรัวๆรัวๆนะฮะ ก็ได้ไซส์ S มาทั้งหมด9ตัวนะครับแล้วก็ไซส์ M ทั้งหมด1ตัวนะไซส์ S ชิป13อันนะ ไซส์ M อีกบัตรฟ้าอีก5อัน ที่อย่างเกลือโอเคนะก็จัดไปอีก10เบ็ดตกปลานะฮะไม่รอช้ากันแล้ว ก็ได้ไซส์ S มาทั้งหมด9อันนะฮะเปิดมาชิป31อันนี่เหี้ยโคตรเกลือแล้วก็ไซส์ M นะฮะได้มาอีก1ก็คือบัตรแดงอีก5อันนะคือไซส์ S จริงๆผมว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนถ้าคนสังเกตดีๆคือไซส์ S แม่งก็แจกแต่ชิปหายอ่ะชิปบ่อตกปลาปะจัดต่อที่เหลืออีก10ตัวนะอีก300ปองนะ เราได้ไซส์ S มาทั้งหมด 9 ตัวนะ เปิดมาชิป 21 อัน เอาไปทำไมเยอะแยะวะ ไซส์ M 1 ตัวนะ ได้บัตรแดง 5 โอ้ เอามาทำไมบัตรแดงไปะอีก 10 ตัว ไซส์ S ทั้งหมด 6 ตัวนะฮะ ได้ชิปมาทั้งหมด 10 อัน จริงเหรอ 10 อัน โอ้โห แล้วก็ไซส์ M อีก 4 อันนะ ได้บัตรแดงมา 10 ศักยภาพมา 50 อัน แล้วก็บัตรฟ้าอีก 5 อัน ไอ้เหี้ยอย่างกาก โอเค ไปต่อมาเลยครับ อีก 10 เบ็ดตกปลานะฮะ ได้ไซส์ S มาทั้งหมด 7 ตัวนะฮะ ชิปบ่อปลาอีก 15 อัน แล้วก็ไซส์ M มาทั้งหมด 3 ตัวนะฮะ บัตรฟ้า 3 อัน คุณลักษณะอีก 10 อัน แล้วก็ศักยภาพอีก 50 อัน อย่างกาก แล้วก็ 10 ใบสุดท้ายนะฮะ 10 เบ็ดตกปลานะ เราตกมาได้ไซส์ S ทั้งหมด 9 อันนะฮะ ปรากฏว่าได้ชิป 21 อันนะฮะ ส่วนไซส์ M นะฮะ 1 เบ็ดนะฮะ 1 ตัวดิ ไม่ใช่ 1 เบ็ด ได้บัตรฟ้ามา 5 อัน ซึ่งบอกเลยว่างานนี้เหี้ยเกลือยิ่งกว่าเกลือ เอาเกลือเสร็จนะ ต้องเอาไปแลกเกลือต่ออีก ซึ่งกิจกรรมนี้มันบอกว่าอะไรนะ มันไม่เหมา ไม่มีทางเหมาตู้เว้ย แล้วก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกครั้งเวลาเราสุ่มมันเกิดการแบบ re-rate ใหม่ตลอดเวลา เราไม่มีโอกาสที่จะแน่นอนว่าเราจะได้ของใหม่หรือไซส์ L นะ ถ้าใครตกได้ไซส์ L นะ มันมีโอกาสที่สูงเลย อาจจะชัวร์เลยแหละ ที่ว่าจะได้ของ 4 อย่างที่แม่งสุดเจ๋งของกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวก็มาสรุปให้ฟังนะสำหรับที่ใช้ไปทั้งหมด 2,000 คูปองนะฮะ เราได้ปลาไซส์ S มาทั้งหมด 56 ตัวนะฮะ ไซส์ M ได้มาทั้งหมด 14 ตัวนะ เราได้จากปลาไซส์ S นะฮะ เราได้ชิปมาทั้งหมด 126 อัน เอาไปแลกอะไรวะ แล้วจากไซส์ M นะฮะ เราได้ skin นะฮะ ที่เลือกจากกล่องนะ 1 อันนะฮะ บัตรฟ้า 25 อันนะฮะ บัตรแดงอีก 25 อันนะฮะ ศักยภาพ 100 อันและคุณลักษณะอีก 10 อันนะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าทุกคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ และอย่าลืมติดตามนะ ช่อง Gola Game นะ จะได้มีคลิปสนุกๆ หรือใครอยากได้คลิปอะไรนะฮะ บอกมาได้เลยนะฮะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับ EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ